วิ่งหาได้ตังค์ข้างล่าง
วิ่ง5ได้ตังค์ครับผม วิ่ง5ได้ตังค์
อ่า
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็มุมเก่าเด้อครับพี่น้องไปไสบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะครับผมก็ย้อนโรคภัยไข้เจ็บนี่แหละครับผมก็อย่าเพิ่งเบื่อเด้อครับพี่น้อง ก็จะ นำแนวทางมาสู่พี่สู่น้อง นั่งบอกอยู่ในเฮียนนี่เด้อครับผม ครับพี่น้องครับมื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์ก็จะพาไปตามต่อเลขอาจารย์เหรียญมี2ด้านเด้อครับผม ครับ เลขตั้งหลักเพิ่นกับเขาเนาะพี่น้องเนาะครับเลขหลักร้อยที่พี่น้อง FC หลายท่านก็รอจับตาครับผม งวดก้อนนั่นๆก็ให้4ครับผม งวดล่าสุดก็ให้5กับ7เนาะพี่น้องเนาะครับผม ครับกับเขาที่5ครับ สำหรับเลขล่างจับให้94ครับผมขึ้นบนครับพี่น้อง เอาไปรับชมรับฟังเลขหลักร้อยแม่นๆกับอาจารย์เหรียญมี2ด้านกันเด้อครับผมก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของอาจารย์แอดมินก็มาเชียร์กับขอบพระคุณอาจารย์เด้อครับผมที่เมตตาตัวเลขส่งต่อพี่น้อง FC ครับผมครับก็เช่นเคยเนาะพี่น้องเนาะฝากกดติดตาม เป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟัง เลขอาจารย์เหรียญมี2ด้านกันเลยครับ อาจารย์ครับ แอดมินเก่ามาเชียร์สวัสดีอาจารย์ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ ครับอาจารย์ ครับเป็นยังไงครับอาจารย์ได้หลายบ่ครับผม
คนทำบ่ได้ซื้อไหม
อ๋อคนทำบริสื่อครับผม
มันคลั่มมันคลั่ม
เป็นสะพานบุญเด้อครับพี่น้องครับ เอาเลขตั้งหลักกับเขานออาจารย์เนาะเขาเทิงซีเทิงหาเทิงเก่าเลยครับผมครับกอดข้อกันมาเลยครับ เลขหลักร้อยนี่แล้วครับอาจารย์แม่น2งวดติดแล้วครับผม ครับ
ตามเลยดิ
ครับ มาตามต่อเด้อครับอันให้พี่น้อง FC ครับผม
มา เอา เขียนว่าเอาเด่นบน
ครับผม
เด่นบน 3 9 0 7
3 9 0 7
วิ่ง9
วิ่ง9
อันนี้
ครับ
หลักร้อย หลักร้อย1กับ2
หลักร้อย1กับ2เด้อครับพี่น้อง
เราก็วิ่งได้แต่ว่ามันดิไปเด่นอยู่หลักร้อย
ครับ
มี2ตัววิ่งตัวใดก็ได้ จับคู่ครับจับคู่บน
ครับผม
239
239
269
269
279
279
270
270
170
170 ครับ
ขีดเส้นใต้170กับ239ครับ
239กับ170ครับผม
ขีดเส้นใต้เป็นเห็นนะ
ครับ เต็มเต็มเด้อครับพี่น้องงวดนี้
ตัดเหรียญ2ตัวนำ
ต่อมากับเป็นเลข2ตัวบนเด้อครับผม
เนี่ย2ตัวบนเนี่ยตัดเหรียญ2ตัวมีแค่นี้แหละ
อ๋อ มี39 69 79 70เนาะอาจารย์
แม่นครับ
ครับ
แม่น
กลับด้วยครับผม
คือ มาต่อกลับครับอันนี้ครับมาเราตรงๆแล้ว
โอ้ตรงๆเลยเด้อครับผม
ครับ
ไม่ต้องกลับ ครับ
อันนี้มา เลขเด่นล่าง
เลขล่างครับผม
เด่นล่างมี3มี5มี8มี0มี1
3 5 8 0 1
วิ่งหากับ1
ครับ วิ่งหากับ1ครับผม
จับคู่แล้ว
ครับ
35
35
38
38
30
30
31
31
แล้วก็58
58
50
50
51
51
80
80
เดี๋ยวจะคู่ละ1 2 3 4
8ครับผม
8วะ
ครับ
81
81
แล้วก็01โอเค10คู่
01ครับผม ครับ เอาหมวดว่างหันขึ้นบนเด้อครับพี่น้อง94ครับ หมวดนี้กับ อยู่หลังเนาะอาจารย์
อันนี้ชุดล่างนี่กลับน้ำเด้อ
<laughs> ครับ กลับเนาะ
ขีดเส้นใต้ที่38
38
58
58
51
51
81
81
เป็นแค่นี้พอครับ
ครับ
10คู่นี่
10คู่นี่ต้องมีให้เห็น
ไปกลับน้ำนะครับ
ครับ
กลับน้ำเพื่อไอ้
ครับผม ครับ38 58 51 81ครับ
แม่ แม่
ตัวนี้
แต่เลขตัวตัดก็ ตรงๆกับตามที่ขีดให้เมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
โอเค
เอา
ครบแล้วเนาะ
ครับอาจารย์
วิ่งหาได้ตังค์ข้างล่าง
วิ่ง5ได้ตังค์ครับผม วิ่ง5ได้ตังค์
โอเคครบแล้วเนาะ
ครับ เอาอาจารย์แอดมินก็มาแชร์กับที่รบกวนอาจารย์เหรียญมี2ด้านทำนี้เด้อครับผม
ครับครับโชคดีครับ
ขอบพระคุณอาจารย์ ครับผม ครับสวัสดีครับ เอาครับพี่น้องครับผมกับพิจารณาได้อครับผมพิจารณาเบิ่งเอานะพี่น้องเนาะครับผมแอดมินก็มาเชียร์กับตามให้พี่น้อง FC แล้วเด้อครับผมกับอาจารย์ เหรียญมี2ด้านแม่นหลักร้อยนะพี่น้องเนาะครับผมก็ลองจับตาเบิ่งหลักร้อยงวดนี้เด้อครับผมเพื่อมีพี่น้อง FC หลายท่านก็ได้2ตัวมาแล้วครับรอหลักร้อยอยู่ก็ลองเอาเลขของอาจารย์ไปพิจารณาเด้อครับผม1กับ2นะพี่น้องเนาะเพื่อได้3ตัวตรง3ตัวโต๊ดครับผม ครับ เอาพี่น้อง ท้ายคลิปนี้ แอดมินก็มาเชียร์กับน้ำเชียร์กับขออวยพรให้พี่น้อง FC เด้อครับผมที่ ติดตามกองมาเชียร์กับน้ำเชียร์ครับผม กดไลค์กดแชร์ครับผม ก็ให้ถูกหวยแล้วเงินไปน้ำกันงวดวันที่ 16 สิงหาคม 65 สุขุสุขคนครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ